สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเฮ็ดแนวกินพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้ออกคลิปบ่ได้ลงคลิปหลายคลิปแล้วจ้า มามามาเฮ็ดแนวกินนำกัน ต้มเล้งพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ลงคลิปก็บ่แม่นหยังดอกพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังลง หมูไก่ก็บ่มีในตู้จ้า ช่วงนี้ก็โควิดเนาะ กินประหยัดประหยัดแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลง มาเดี๋ยวสิเปิดหม้อ ตั้งหม้อไว้แต่โดนแล้ว มาจ้ะมาเบิ่งนำกัน หม้อเดือดพี่น้อง เอาเครื่องลงจ้ะ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยพี่น้องคิดฮอดหมู่เจ้าอยู่เด้อ ใส่เกลือจ้ะ ใส่ไปก่อน มื้อนี้ต้มหลายเติบจ้ะ เมนูลูกชาย ลูกชายอยากกิน เมนูลูกชายล่ะ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดอีกจักหน่อยจ้ะ ปิดฝาไว้ก่อนเนาะจั่งค่อยเฮ็ด มาค่ะช่วงที่เฮารอหม้อเดือด มาซอยพริกไว้ ซอยหน่อยๆหน่อยๆไว้จ้ะ มาหม้อเฮาเดือดแล้วจ้ะ เร่งอยู่นี่ เดี๋ยวมาใส่กันเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย มื้อนี้หม้อใหญ่เด้อจ้ะ ลูกชายอยากกิน เรียบร้อย ปิดฝาไว้ มาซอยต้นหอมไว้จ้ะ พี่น้องคนใดเบิ่งคลิปข่อยแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมจ้า ก็สิเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆละจ้า แต่ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปกินพอปานใดเด้อจ้าเด้อ กินบ่ค่อยเก่งปานใดดอกพี่น้อง ก็สิมีคลิปเฮ็ดกับข้าวแหน่กินแหน่ ปลูกต้นไม้แหน่ปลูกดอกไม้แหน่ไปจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง พอคลายเครียด สำหรับคนอยู่บ้านเนาะ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวอย่างเดียวแต่ต้มเล้งนี่ล่ะจ้า มื้อเจ้าได้หยังกินแลงเนาะพี่น้อง ซอยเรียบร้อยแล้ว มาซอยบักนาวเตรียมไว้จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งหม้อกันจ้า โอ้โห เริ่มเปื่อยแล้วจ้า ชิ้นใหญ่ๆ กินหมดก่อน เดี๋ยวใส่รสดีไปจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ใส่ขนอลงไปก่อนหนึ่ง น้ำตาลจ้ะ เปื่อยแล้วเด้พี่น้องเปื่อยแล้วจ้า เดี๋ยวหลีไฟไว้ มาเบิ่งน้ำกันจ้าพี่น้องเปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว เดี๋ยวสิปรุงไว้ข้าหม้อนี่ละจ้าปิดแก๊สก่อน ปรุงเทียเดียวเลย บีบบักนาวจ้า เดี๋ยวไว้ถ้าเติมที่หลังความเปรี้ยวจ้ะพี่น้อง ใส่ไปจากครึ่งหนึ่งก่อน เดี๋ยวมาใส่น้ำปลาลงไปน้ำจักหน่อย ใส่พริกป่นเพิ่มลงไป คนจ้ะพี่น้องคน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  ผักจ้ะ ใส่ไปเลย แล้วแล้วจ้ะพี่น้อง อุ้ยฮ้อน ควันออกหุยๆจ้ะ มาเด้อพี่น้องเอาถ้วยมาใส่จ้ะ มามาแซ่บๆน้ำกัน อุ้ย แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ละจ้าพี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า ต้มเล้งแซ่บๆจ้า มาเด้อมาเด้อ